คุณสร้อยทอง เหนื่อยไหมเจ้าคะ
ก็เหนื่อยแล้วสิถามได้
เหนื่อยก็หยุดสิเจ้าค่ะ
จะหยุดได้ยังไง เดี๋ยวน้ำไม่งวดท่วมใบยา กินก็ไม่หาย รักษาใครก็ไม่ได้
หยุดมือเถอะนะเจ้าค่ะ วางมือลงเถอะนะเจ้าค่ะ
อยู่ดีๆแกจะมาพูดเรื่องนี้กับฉันทำไม ฉันเดินมาไกลแล้ว
ไกลเจ้าค่ะ แต่ก็ไม่ไกลเกินพอที่จะหยุดมันได้เจ้าค่ะ มือน้อยๆ ของคุณหนูสร้อยทองของดิฉัน มันเคยอ่อนนุ่ม เคยอ่อนหวาน วางมือลงเถอะนะเจ้าค่ะ
ถือดียังไง มาพูดจาสั่งสอนตีฝีปากเสมอเจ้านาย
สีไม่กล้าพูดจาสั่งสอนคุณสร้อยหรอกเจ้าค่ะ สีเพียงแค่อยากจะเอ่ย
เข้ามาได้ไง ฮะ จะทำอะไรอ้ว อย่านะอย่าอย่า
ตัวอยู่กับใคร แต่ใจฉันยังรักเธอ เธอคือรักที่ซ่อนอยู่